ลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับว่าอยากได้แม่เหล็กที่สามารถดูดผ่านกระจกหนา หก มิลได้นะครับอ่ะอันนี้เป็น สิบห้า มิลหนา สาม มิลนะครับ รุ่นมาตรฐานนะครับ อ่ะทีนี้ ผมจะทดสอบดูดผ่านอะคริลิกหนา เจ็ด มิลนะครับอ่ะชิ้นหนึ่งจะอยู่ด้านล่าง อีกชิ้นจะอยู่ด้านบนอ่ะนี่นะครับก็คือ แม่เหล็ก ดูดติดขึ้นมานะครับอ่ะทีนี้เลื่อนก็คือเลื่อนตามนะครับ แต่ แรงดูดก็น้อยกว่าแบบดูดสัมผัสโดยตรงนะครับอ่ะทีนี้ ขอลองที่ สิบ มิล อ่ะชิ้นบน ก็ชิ้นล่าง ก็ประมาณนี้นะครับ ดูดติดได้แต่แรงดูดก็จะน้อยลงนะครับ